ขอให้พี่น้องบ้านเฮาร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟันผ่านพ้นอุปสรรคเกี่ยวกับยาเสพติดของเฮานี่ไปนำกัน
ซอยข่อยแน่บักกันนั่นมันเอากระเป๋าข่อยไปซอยข่อยแน่ ตำรวจ ตำรวจซอยข่อยแน่ตำรวจ ตำรวจซอยข่อยแน่กันนั่นมันเอา
อ้ายครับเพิ่นเอิ้นครับ
คุณตำรวจซอยแน่ค่ะ
ซอยบ่ได้ดอก คันข่อยออกไปซอย ข่อยก็ต้องได้มาต่อแถวใหม่แล้ว กว่าข่อยสิได้มาฮอดคิวนี่เจ้าว่ามันง่ายติ
มาเดี๋ยวข่อยไปเอง คุณตำรวจบ้านเฮาสมัยนี้นี่มันเหี้ยอีหลีเนาะด็อกเตอร์เนาะ คือเบิ่งเด้อว่า แม่งโรงเรียนน่ะยังมีเอกชนน่ะ โรงพยาบาลแม่งก็ยังมีเอกชนน่ะ แล้วเป็นยังโรงพักสิมีเอกชนบ่ได้แล้ว ตำรวจเอกชนแบบนี้
แม่น
ถ้าตำรวจมันเป็นตาสแตก
เขาก็เป็นตำรวจเองเลยละหมอ
เขาสิบ่ให้เด็กน้อยบ้านเฮามาติดยาแบบนี้อีกบ่ได้
สรุปว่าเฮากำลังสิเป็นซานเตี้ย
ผมอยากจะสร้างองค์กรนี้ขึ้นมาครับเฮีย ชื่อว่า สำนักงานตำรวจแต่งครับ
เอาไป200,000เฮียให้ เฮียก็ไม่รู้นะ ว่าตำรวจแต่งของโจนี่เป็นไง แต่เฮียก็อยากจะให้มัน
ขอบคุณครับเฮีย
เงินตั้ง200,000เฮียไม่เสียดายบ้างเหรอครับ
เงินแค่200,000ผมไม่เสียดายหรอก เพราะผมเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ ยังไงนะ
ผมทำเงินหายครับเฮีย ต่อไปนี้เอาคือตำรวจแต่งเว้ย
ตำรวจแต่ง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 
เราจะมีพนักงานสอบสวน เราจะมีพนักงานปราบปราม แล้วเราก็จะมีพนักงานสืบสวนมีเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งตำรวจแต่งได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ มันได้เวลาของผู้พิทักษ์สันติรุธอย่างเฮา สิได้ออกโลงแล้วเว้ย ต่อไปนี้ ให้เอิ้นกูว่า จ่าโจ โม่แต่ง
เอ๊ะไอ้อย่างก็มีแต่งานงานงานอ่ะซอยผู้นั่นซอยผู้นี่อยู่มึงคิดว่ากูภูมิใจกับมึงตายละโจ ขนาดเอาไปซื้อยาบ้านั้นโจมีให้
30 บาทจะได้เม็ดเดียวก็พอ
ข่อยสิบ่ยอมให้ปัญหายาบ้ามันมาทำลายสังคมอีกต่อไป ข่อยสิไปไล่จับมันมาให้เบิด กรุณาวางมีดลง
มอบโตแต่โดยดีเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่งได้อ้อมของนี่ไปเบิดแล้ว
นี่คือคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ง
นี่อะไรเอ่ย
สีแดงแดง นี่มันอะไรนะ
น้ำเน่น้ำเน่น้ำเน่